TC Channel นะครับ วันนี้มีรำแล้วนะครับ เป็นรำครั้งแรก เป็นรำครั้งแรกของวัน ครั้งแรกของวันนี้เลยนะ เป็นการรำครั้งแรกของวันนี้นะ รอบแรกของวันนี้เลย นะครับ คุณป้าคำใสนะครับมาลำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วก็ยายละแล้วก็คุณย่า ย่าหนิงนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามหรือยัง
สามแล้ว
สาธุสาธุท่านปู่ปริจิตรนาคราช แล้วก็ ขอให้มาบันดลบันดาลประทานเงิน ให้คุณแดงอีกด้วยนะคะ ที่นี้ไม่เอาเยอะหรอกค่ะ เอา35 ล้านนะคะ เขาจะมาอยู่ด้วยละเนาะอยู่บ้านกุกกอกด้วย ขอให้ปู่ปริจิตรนาคราชประทาน เงินก้อนใหญ่ให้อีกนะคะ ก็อีวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริกิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสตโตนะโมพุทธายะ อีวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริกิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค
อริยเมตโย
โพธิสตโตนะโมพุทธายะ สกาเลนะชัยยะชัยยะปาริกิตนาคราช มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสตโตนะโมพุทธายะ สาธุข้าพเจ้าแล้วก็ แม่โจ้เนาะป้าคำใสกกอกแม่โจ้แล้วก็ย่าหนิงแล้วก็แม่บุญถินกกอกมาเป็นสะพาน ขอให้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปท่านนี้ด้วย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าขอให้ คุณแดง หน้าที่การงานการเงินขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลนี้เศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างคุณแดงจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆของคุณแดงพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหนเงินอยู่มุมใดเจใดก็ขอให้หลั่งไหลไพพัดมาหาเขา ให้เงินข้าวเหมือนหาผลอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำ ขอให้ตลอดปีตลอดไปขอให้สุขภาพของคุณแดง ให้แข็งเหมือน ฟ้ากล้าปานตะวันด้วยเทินสาธุ
สาธุ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองพนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกุม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตุ้มดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
โอ้รำกลางเที่ยงเลย
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปูเอ๋
แดดร้อนเลยนะ FC
ยหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยเอ๋
เอากลางแดดเลยนะ
ตอนนี้ก็
ย
โอ้ เที่ยง 50 นาที นะครับตอนเที่ยง 50 นาที ร้อนระอุเลยนะฮะ เอาเขาคือลำกันไปคนละทางมาเนี่ย
ท่านเอ๋ยอ้อสิลำโนละแม่นลงไหว
โอ้แดดนี่ร้อนระอุนะ ถ้าเกิด
สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน
ยืนอยู่ประมาณสัก10 นาทีเนี่ยผมว่ามีโอกาสไหม้นะ
มีความสุขโนละแม่นทุกท่านเงินล้านละแม่นล้นเป่ง
มีโอกาส มีโอกาสไหม้นะ
รวยศีลรวยธรรมนำเด้
ร้อน
ติดต่อเริ่มควันออกหัวแล้ว
อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อ
ควันเริ่มออกแล้วสักพัก
เหงื่อออก
นำเด้อละนำ
ไฟติดแน่นอน
เลยเหงื่อแตก
เด้อนำเด้
โอ้
<laughs> ขนาดใส่หมวก
ร้อนมากเลย ขนาดใส่หมวก ตอนนี้นะครับ อากาศร้อนนะครับ ยืนอีก10 นาทีนี่คือ ไฟลุกเลยนะฮะ FC รำกันตอนกลางแดดเปรี้ยงๆแบบนี้เลยนะฮะ เอาเขาขึ้นรำกันคนละทางพี่น้อง โอ้โหแดดร้อนมากเลย และในขณะเดียวกันก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมา
โอ้ยเจ้าคือเปลี่ยน
ปะปายนะครับมา
รับเลยเหรอ ได้รับค่าเต้น
เรื่อยๆนะครับนักท่องเที่ยว
ไม่คือเปลี่ยน
ครับ